สวัสดีครับ อยู่กับ GRIND TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เป็น Half Cab Board Slide เราได้รับเกียรติจากพี่ปิ๊ง พี่ปิ๊งก็เล่นสเก็ตมานานแล้วครับ เป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จักเล่นอยู่ที่บางพี บางคนที่แบบเป็นยุคเก่าๆ ก็อาจจะเคยเห็นพี่ปิ๊งเล่นบ้างนะครับ Half Cab Board Slide เนี่ย มันต้องใช้ basic อะไรบ้าง พื้นฐานอะไรบ้าง เดี๋ยวลองให้พี่ปิ๊งบอกดูนะครับ
ก็จะใช้ basic ของ Half Cab นะครับ แล้วก็ board slide 2ท่านี้
แบบ half cab เนี่ยเราก็มีแล้วนะครับ เป็นคลิปไปย้อนดูกันได้ board slide เราก็มีแล้วเป็นคลิปแรก ๆ เลยก็ลองไปย้อนดูกัน ส่วนท่าเนี้ยหลักสำคัญของมันอยู่ที่อะไรครับ แบบว่าถ้าอยากจะฝึกท่าเนี้ย
หลักสำคัญนะครับ เวลาตอนแป๊กหัวไหล่จะต้องบิดไปไม่ให้มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไป แล้วก็พยายามทรงตัวเหมือน board slide แค่นี้เองครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่ปิ๊งสอนกันว่าเวลาขึ้นเหล็กหรือเวลาบิดไหล่อะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ ก็จะมาในทาง fakie นะครับ แล้วตอนที่เราแป๊กที่จะปั๊ม fakie ขึ้นไปเนี่ย ให้เราบิดไหล่ไปนิดนึง พอเราขึ้นไปถึงบนเหล็กแล้วให้เราย่อขานิดนึงเพื่อเลี้ยงให้มันไหลไปจนสุดเหล็กนะครับ แล้วก็บิดลงได้เลยครับผม
คือหลักๆก็คือ น้ำหนักการแป๊ก fakie ขึ้นไปนี่แหละใช่ไหม
ใช่ครับผม แป๊กบิดไหล่
สำคัญตรงนั้น โอเค
แค่นี้
งั้นเดี๋ยวเราไปดูพี่ปิงเล่นกันครับ ไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Half Cab Board Slide ใช่ไหม
ครับผม
ก็หลักสำคัญเนี่ยก็อย่างที่พี่ปิงบอกว่า อยู่ที่การแป๊กขึ้นไปยืนบนเหล็ก นะครับ แล้วก็คือการหาน้ำหนัก มีเทคนิคพิเศษอะไรในการหาน้ำหนักป่ะครับ ตอนหัดแรก ๆ อย่างเงี้ย
ตอนหัดแรกๆ ผมจะอาศัยเน้นแป๊กแล้วบิดหัวไหล่ ใช้หัวไหล่ช่วยมันจะง่ายกว่าครับผม ส่วนเรื่องบนเหล็กเนี่ยเหมือน board slide เลย ก้มหน้าย่อตัวนิดนึง แต่แค่สำคัญแค่ตอนเราแป๊กบิดหัวไหล่ขึ้นไปหาเหล็กเนี่ยแหละครับ ถ้าทำได้ก็จะเป็นท่าที่ง่ายครับผม
ก็คือดูแล้วก็เป็นท่าอีกด้านหนึ่งนะครับที่ใช้ fakie ก็ไม่ยากเกินไปไม่แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปก็คือแล้วก็สามารถเอาไป adapt กับท่าอื่นได้ด้วยใช่ไหมโดยใช้พื้นฐานของ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
half cab
Half cab
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าแบบว่า น้ำหนักเยอะเล่นสเก็ตได้ไหมอะไรได้ไหมควรใช้แผ่นไซส์อะไรเดี๋ยวลองถามพี่ปิงดูพี่ปิงก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าร่างใหญ่เดี๋ยวลองถามดูว่าตอนนี้พี่ปิงหนักเท่าไหร่
95ครับผม
95 95นี่ก็ถือว่าหนักอ่ะ
ใช่ <laughs> ถ้า
เออถือว่า อ้วนอ่ะ
กีฬาสเก็ตใช่ถือว่าอ้วนเลย
เออเออแต่ก็เห็นไหมก็ยังแบบเล่นสเก็ตได้ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าเราก็เลือกแผ่นให้เหมาะกับขนาดตัวเราอย่างผมเล่นอยู่ 8.5 ครับผมกำลังดีครับผม
ก็ประมาณเนี้ยครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าไปคิดว่าแบบอย่าเอาแบบ สรีระร่างกายมาเป็นปัญหาครับลองเล่นดูก่อนแบบว่าไม่ว่าจะแบบน้ำหนักเราเยอะเล่นไม่ได้มันก็ไม่ใช่มันต้องลองดูก่อนนะ
ใช่ครับผมน้ำหนักไม่ใช่อุปสรรคครับผม
โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามกันแล้วก็ขอบคุณพี่ปิงด้วย
ได้
ที่มาเล่นให้เราดูล้มลุกคลุกคลานน่าดู
ยินดีครับ ได้ครับ <laughs> ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวถ้าพี่ปิงมีท่าอะไรมาอีกก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบาย
ได้